เอ่อแปลงนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าปลูกมาสี่เดือนกว่า
ครับสี่ถึงห้าเดือนประมาณสี่เดือนกว่า
สี่ถึงห้าเดือนนะฮะ
ครับครับผม
ผมไม่ได้เห็นเหมือนเกล็ดมังกรทั่วไปเลย
อ๋อคืออย่างนี้ฮะ
ฮะ
ไอ้พันธุ์นี้นะฮะคือเป็นพันธุ์ที่ผมสังเกตในแปลง ในแปลงของผมเห็นมันความผิดปกติของมันคือคือว่าใบเนี่ยมันจะเป็นเก้าใบนะฮะ มันจะเป็นเก้าใบนี่นะฮะนี่
แต่ก้านแดงเหมือนกันนะฮะ
นี่เก้าใบ ก็ได้เหมือนกันฮะแต่ไอ้ไอ้พันธุ์เนี้ย มันจะไปแดงตรงตรงโคนเกล็ด แล้วมันก็จะเป็นสีคล้ายๆส้มๆนิดแล้วก็มันจะเขียว แล้วมันก็จะมา อ่าส้มเรื่อยๆตรงนี้อีก คือมันจะไม่แดงหมดทั้งทั้งอัน ทีนี้ผมเห็นว่ามันผิดปกติว่าใบมันใหญ่ผิดปกติ มันเหมือนใบเราหุ่ง ก็เลยเอ๊ะไอ้นี่พันธุ์นี้มันเป็นไงทำไมมันเก้าใบเลย ออกมาเริ่มต้นก็เก้าใบเลยผมก็เลยคัดพันธุ์เนี้ย มาขยายพันธุ์แปลงนี้มันก็เหมือนกับว่าไอ้ไอ้มันตัวเนี้ยมันคล้ายๆว่ามันเหมือนเหมือนจะกลายพันธุ์หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะ
คือคืออย่างนี้ฮะท่านผู้กำกับว่า ลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ย ผมมองว่าห้าเดือนนี้ผมไม่เชื่อนะถ้าผมผมเป็นเกษตรกรทั่วไปนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เรามามองว่า ต้นเก่า
ครับ
นะฮะต้นแม่พันธุ์ กับต้นที่มันงอกขึ้นใหม่เนี่ย
ครับ
ฮะ
ต้นแม่พันธุ์คือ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 หลุดจากนี่ไปไงฮะเนี่ยฮะหน่อยเดียวฮะ
มันมัน ฮะ ก็คือก็ก็คือมันมันเปลือกมันหุ้มไปอันเก่าไปแล้ว
อันเก่าไปแล้วฮะหุ้มไปเรียบร้อยแล้ว
ดูลักษณะการแตกกิ่งนะครับ
ครับ
การข้างล่างไล่ขึ้นข้างบนนะฮะ
ฮะ
ใบเป็นเก้าใบแปดใบเก้าใบ
ส่วนมากออกมานี่ถ้าถ้าสมบูรณ์หน่อยเก้าใบเลย
อ่าถ้าสมบูรณ์เต็มที่เก้าใบเลยฮะดูดูขนาดหัวนะครับว่า ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆ
ก็นี่ก็ มันก็ประมาณสี่ถึงห้าเดือน คือถ้าเราขุดไปตอนนี้ก็น่าจะถึงสิบโลแล้วล่ะ นะครับกำ อ่ะดูนะฮะดูกำมือเนี่ยนะครับ นี่ยังมีข้างล่างอีกเยอะนะฮะเพราะเราปลูกลึกลงไปอ่า สองในสามส่วนของของต้นพันธุ์ คือต้นพันธุ์เราก็ตัดประมาณยี่สิบเซนเราปลูกลึกไปประมาณเกือบสิบห้าเซนประมาณสิบห้าเซน มันก็เลยจะอยู่ลึกข้างใต้มันจะมีหัวดิ่งลงไปอีกหลายหัว นะครับที่เราเคยขุดขึ้นมา ก็
นะฮะ
ก็ก็ก็เอาเอาเอาไปดูลองถ่ายต้นอื่นไปเห็นไหมใบมันยังเต็ม เป๊ะหมดเลย ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ฮะท่านผู้กำกับ
ครับ
จะขอแบ่งไปปลูกหรือจะขายเนี่ยยังไง
อ๋อยังฮะเรายังไม่ปล่อยฮะ
เอาเลยฮะ
เพราะตอนนี้ผมขยายพันธุ์ได้แค่สิบเจ็ดไร่ฮะตอนนี้สิบเจ็ดไร่
ซึ่งซึ่งซึ่งผมมองเนี่ยนะผมมองเหมือนเหมือนเอ่อเกษตรกรที่ปลูกมันทั่วไปว่า เรามาดูเรื่องความสม่ำเสมอ
ครับ
นะฮะปกติมันชาวบ้านเนี่ยมันจะต้องงามเฉพาะไอ้ที่อยู่ข้างนอกก่อนนะฮะที่ที่แสงถึง
ครับ
นะฮะแต่แปลงนี้เนี่ยผมดูเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย
ข้างในก็สูงฮะถ้าเกิด
ฮะ
เราโค้ดภาพไปข้างในที่จะสูงกว่าข้างนอกอย่างเงี้ย
ฮะ มันเท่ากันหมดเลยฮะ
ฮะ
ถ่ายมุมไกลไปที่
ความเฉลี่ยพอกัน
ต้น
ข้างในมันจะสูงกว่านี้นะ
ต้นนี้มีอนาคตครับ
ครับ
ท่านผู้หมวดต้นนี้มีอนาคตแน่นอน
ก็ ทดลองให้ดู
ฮะ
ก็คือว่าอย่างนี้นะฮะผมจะบอกให้ว่าที่ผมทำมาผมเป็นถึงผู้กำกับเนี่ยผมต้องมาทำมันเนี่ยก็เพื่อว่าผมอยากจะช่วยผู้ใต้บังคับบัญชาผม
ฮะ ครับ
ที่พอจะมีทุนหน่อยหรือผมอาจจะให้ทุนไปก่อนหรืออาจจะให้ต้นพันธุ์ไปปลูกก่อน
ครับ
เพื่อเขาจะได้มีรายได้เสริมในการดำรงชีพสมมุติว่าแปลงเนี้ยไร่ละสามสิบตันเนี่ยสามสิบตันแล้วแป้งมันถึงสาม สามสิบสองถึงสามสิบห้าเนี่ย สามารถขายได้ถึง เก้าหมื่น บาทต่อเพราะตอนนี้ถ้าถ้าแป้งสามสิบห้านี่ราคามันก็ประมาณสามบาท
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งขึ้น
ครับ
ลูกเก้าหมื่นบาทเนี่ยลูกน้องผมลงทุนยังไงก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อไร่ถึงถึงทำน้ำหยดอะไรก็แล้วแต่มันก็ช่วงปีแรก
ครับ
ถูกไหมฮะพอปีที่สองเนี่ยทุกอย่างมันใช้ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
น้ำเราใช้ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้นทุนปีที่สองเนี่ยเราก็จะไม่ถึงหมื่นแล้ว
ครับคือสิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้กำกับ ที่นี่มีการเตรียมดินดีมาก
ครับ ผมผมจะเน้นมากครับเรื่องการเตรียมดินฮะแล้วเพราะว่าการที่จะทำปลูกมาหรืออะไรต้องให้เอาดินไป
นะฮะ
test ก่อน
ครับ
อ่าต้องไป test ค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่า พี เอช เท่าไหร่ มันมีอะไรขาดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรเงี้ยเราจะเตรียมดินยังไง ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ครับแล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะอย่างอ่าอ่าอ่า สามเดือนแรกเนี่ยผมก็จะเน้นให้เน้นเรื่องบำรุงต้นบำรุงใบ
ครับ
โครงสร้างของต้นของใบก่อน
ครับ
นะครับพอสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนไปเนี่ยผมก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นว่าเน้นท้ายนิดนึงแต่ต้นก็ยังไม่ทิ้งแต่พอหกเดือนไปแล้วนี่
ครับ ครับ
ใบนี่สมบูรณ์มากต้นสมบูรณ์มากผมก็เน้นตัว เค เลยฮะตัว
ครับ
เค เลยคือลงหัวเลย
โพแทสเซียมคลอไรด์ไปเลย
โพแทสเซียมคลอไรด์เลยฮะ
โอเคครับผม
ครับ นี่ต้นเก่านะครับแต่ทีนี้ว่าผมปลูกไปเนี่ยเพื่อผมจะให้มันแตกข้างบนผมเลยตัดสามงามทิ้งไว้ก็ต้นมันก็ขนาดนี้แหละฮะดูเนี้ยถ้าเทียบกับต้นต้นใหม่
มันก็เท่ากับปลายนะที่ที่แตก
ฮะ
ออกมาสามง่ามนั่น
นี่ถ้าจะเป็นปลายปลายของต้นเลยนะฮะ
ในส่วนปลาย อ่า
แต่ดูดิ
มันปลายอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นสามง่าม
ถูกไหม อ่า
สภาพสภาพสภาพต้นเนี่ยมันห่างกันเยอะ
ฮะ
แล้วมันไม่ใช่ว่าเออมันใหญ่ทีนี้พอปลูกเข้าไปดูดูลำต้นมันขี่ปลาย สี่ห้าเท่าตัวน่ะ
นี่นี่คือต้นเดิม เห็นป่ะ
โอ้ชัดเจนชัดเจนชัดเจนครับชัดเจนมากฮะ
ชัดเจนมากอะ อย่างนี้ต้นเดิมอะ
ฮะ
ซึ่งเราไม่ได้เอาต้นใหญ่มาปลูกมากมายนะเราเอาแค่เนี้ย
นี่มันห่ออย่างนี้ใช่ไหม
นี่เป็นส่วนปลายต่างหากเลยเนี่ย
ต้นเดิมหน่อยเดียว
เพราะมันอยู่ที่พันธุ์พันธุ์นี้ฮะ
นะ
เป็นพันธุ์พิเศษพันธุ์ประหลาด โอเคเนาะอย่างนี้ชัดเนาะ
นี่นี่นี่คือตอเดิมนะครับ พอเราทิ่มไปเนี่ยเหลือประมาณห้าเซน
อันนี้ยางอันนี้ประมาณ
พอเขาแตกมาเนี่ยก็หุ้มเลยนี่
โลน้อย
นี่ระยะ
เราจะไม่ได้
ห้าเดือนเนี่ยหุ้มหุ้มแล้วหุ้มเห็นเห็นตอเดิมนิดเดียว นี่ความใหญ่ก็ดูดูที่มือนะฮะ เป็นพันธุ์ที่เรา
ขายได้นะที่จะปลูกได้คือนี่แหละ
กำลัง
แขนงเนี่ย
ผลิตออกสู่ท้องตลาดเนี่ยให้เกษตรกรทั่วๆไปเนี่ย
อันนี้โตเต็มที่เท่าเสา
นี่กำไม่มิดนะครับมือผมเนี่ยกำไม่มิด
นี้มันเป็นพันธุ์ที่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 มีครั้งเลย น้อยดู ต้นเดิมมันแค่นั้นน่ะ
ครับทีนี้มาดูแปลงนี้นะฮะดูความสม่ำเสมอ ของต้น
ครับ
นะครับว่า เอ่อมันสม่ำเสมอกันทั้งแปลง
ครับ
นะครับนี่ขนาดอ่าเรายืนอยู่บนถนนนะฮะ
ครับถ้าเรายืนข้างล่างมันก็จะเป็นงี้
นะฮะ อ่าดูดูดูท่านฮะดูท่านฮะฮะ
อ่าถ้ายืนข้างล่างก็จะเป็นงี้
นะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าตรงนี้เกือบจะสามเดือนแล้วครับ
เกือบจะสามเดือนนะฮะ
เกือบจะ ที่อ่าพันนี้ก็คือ กับพันสี่ไร่ที่ผมว่านี่นะฮะคือ
อันเดียวกันนะฮะ
อันเดียวกันเพราะว่านี่ผมเนี่ยเป็นคนคัดกับตัวเองเลย
ครับ
ผมเห็นความผิดปกติของมัน ความผิดปกติความเปลี่ยนแปลงแล้วผมเคยทดลองขุดมาอ่าแปลงไอ้พันเนี้ยหัวประมาณสี่สิบกว่าหัว
ครับ
สามสิบกว่าหัวนี่เรื่องจิ๊บจ้อย
ครับ
เพราะว่ามันจะ อ่าขึ้นเป็นชั้นชั้นบางทีก็สี่บางทีก็ห้าชั้นก็มีเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ผมสังเกตความเปลี่ยนแปลงมันผมก็เลยคัดมาตอนนี้ผมก็คัดมาได้ไอ้นี่สี่ไร่กับนี่อีกสิบสามไร่
ครับ
ก็เป็นสิบเจ็ดไร่ นะฮะและไอ้พันธุ์นี้แปลกอย่างว่า ประมาณสามเดือนนี่แตกแขนงแล้ว
ครับ
ซื้อซื้อมันพันธุ์อื่นเนี่ยต้องหกเดือนเจ็ดเดือน
ครับ ใช่ฮะแขนงบนนะฮะแขนงแขนงบนครับผมแล้วก็มีมีแขนงล่างมาด้วย
ฮะมันจะแตกแขนงบนซึ่งซึ่ง ครับ ซึ่งสามารถเอาไปไปใช้เป็นต้นพันธุ์ได้
ครับ
แต่ถ้าต้นต้นมันจริงๆนะใช้เป็นต้นพันธุ์ไม่ได้หรอกครับ
มันใหญ่เกิน
เพราะเป็นเสาเท่าเสานะฮะเท่าเสา
<laughs> ครับ
เพราะว่าต้นถ้ามันโตเต็มที่เนี่ย
ไม้หน้าสี่เนาะ
เท่าเสา
ไม้หน้าสี่เราพูดกันอย่างนี้เลยดีกว่า
ไม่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 สามารถไปปลูกได้ที่
ครับ
คือพันธุ์นี้จะปลูกได้ก็เฉพาะแขนง
กิ่งแขนงบน
กิ่งแขนงกับ แขนงข้างล่างด้วยกับแขนงข้างบนเท่านั้นที่จะปลูกได้นะครับ
ครับครับ ถ้าผมสนใจอยากจะได้จริงๆเนี่ย
อ๋อก็ต้อง
อีกอีกกี่เดือนทำได้ครับอันนี้
ก็ประมาณสักสี่เดือนนะคงจะได้แหละครับ
อีกสี่เดือนนะครับก็ก็ตัดที่อายุประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงแปดเดือน
แปดเดือนครับประมาณแปดเดือน
นะครับอืม ทีนี้ เอ่อ เรามามองว่า ระยะที่เราปลูกปกปกติอันนี้นะอันนี้ไม่ปกติแล้วล่ะ
ไม่ฮะผมไม่
เพราะเพราะยกร่องเมตรห้าสิบแล้ว
เมตรห้าสิบใช่ฮะ
นะฮะ
ฮะ
เรามาดูว่า หลังจากการยกร่องใหญ่ๆเนี่ยสำหรับ พันเนี้ย
ครับ
ผมว่ามันยังใกล้ไปเลยนะเมตรห้าสิบเนี่ย
ถูกต้องฮะ ตอนนี้ผมอ่าผม อ่าลงมาเนี่ยยกร่องระหว่างร่องในเมตรห้าสิบ
ครับ
แล้วร่องของผมเนี่ยคือว่าไม่ได้เป็นร่องแหลมนะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วจะสูงมากสูงประมาณฟุตฟุตกว่า
ครับเฉพาะเฉพาะความกว้างของสันร่องนี่ก็ก็ไม่ต่ำกว่าเมตรและขณะที่ฝนตกใส่แล้วว่างั้นใช่ไหมนะฮะ
ประมาณเจ็ด อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้ว่าอย่างร่องผมห่างเมตรห้าสิบเนี่ย
ครับ
แต่ระหว่างต้นเนี่ยผมอาจจะห่างถึงเมตรถึงเมตรเมตรยี่เมตรสิบ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดว่ายิ่งได้ห่างทั้งสามที่จะ
เดิมเดิมเดิมอันเนี้ยเราปลูกระยะระหว่างต้นนี้เท่าไหร่ฮะ
มันคุ้ม เอาตอนนี้เราระหว่างต้นเราเก้าสิบเซนเอง
เก้าสิบนะครับอ๋อ
แต่ระหว่างร่องเราเมตรห้าสิบ
ครับผมครับผม ทีนี้ทีนี้ต้องขยับแล้ว
ต้องขยับฮะต้องขยับ
ใช่ครับ
ต้องขยับอาจจะอาจจะเป็นเมตรยี่สิบเพื่อว่าคน
ก็เป็นเมตรยี่สิบ คูณเมตรห้าสิบไปเลย
ครับเพื่อว่าคนซื้อต้นพันธุ์ไปจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าต้นพันธุ์มาก
ฮะ ครับ ครับผมครับผม
แต่ผลผลิตออกมานี่มันมันมหาศาลเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าหัวเนี่ยเนี่ยมันมันมันไม่ต่ำกว่า สี่สิบกว่าหัวขึ้น
ครับครับ
ความดกเห็นไหมฮะ นู่นน่ะชั้นล่างของเขาเพราะเราปลูกลึกเนี่ยชั้นล่างจะเป็นพวงแล้วไอ้ข้างบนนี่ก็เป็นลักษณะว่า หัวที่ งอกมามามาทีหลังเนี่ย เศษที่ท่านผู้กำกับเขาคัดไว้นะครับเนี่ย นับประเมินหัวก็ประมาณ ยี่สิบขึ้นยี่สิบถึงสามสิบหัว
โอ้ สี่สิบสองโล
อ่า
หักดินออก
เสร็จแล้วดูเลยนะครับเนี่ย กิโลไปที่สี่สิบสอง เราหักดินหักเง่าออก
ห้ากิโลเลยครับห้ากิโลเลยครับ
ก็อ่าตีให้ห้าโล
ห้าโล
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ขาดสามสิบห้า
ก็ตกสามสิบเจ็ด สามสิบ
ถึงสามสิบเจ็ด
อ่า อ่า
ให้เห็นกันดูเนี่ย
เนี่ยสิพันที่พุ่มเสาคัดไว้
อันอันนี้คือคือเป็นแปลงที่ไม่มีระบบน้ำเหมือนกัน
เป็นพันธุ์พิเศษที่ อ่าใช่ซึ่งไม่มีน้ำหยด
นะครับ
พันเนี้ย คือพันเนี้ยเป็นพันธุ์ที่ผมคัดไว้เมื่อกี้ที่สิบเจ็ดไร่ที่ไปให้ดูนะครับ ทีนี้ว่าแต่ผมมาปลูกในระบบที่ไม่มีน้ำหยด นะครับนี่อายุก็ประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับ อ่าไม่มีน้ำหยด มันไปที่สี่สิบสองโลหักดินหักนี่ไปก็ประมาณห้าโลนะฮะมันจะตกตกที่สามสิบเจ็ดโลนะ ถ้าเกษตรกร คนใดถ้าไปปลูกเนี่ย เราปลูกแบบห่างๆเลยเม็ดห้าสิบคูณเม็ดยี่สิบเนี่ยผลผลิตมันจะได้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณถ้ายิ่งทำน้ำหยดยังไงคุณไม่มีต่ำกว่าสามสิบตันแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่มีน้ำหยดเนี่ยคุณก็ จ่อจ่อยี่สิบตันนะถ้าคุณเอาพันธุ์นี้ไป นะครับ แต่ผมก็การกระทำผมอาผมอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านนะผมจะมีมีฉีดฮอร์โมนของเอเวอร์กรีนของอะไรเพราะผมฉีดผมจะฉีดอ่าหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน นะครับถึงไม่มีน้ำหยดแต่ผมก็ฉีดอยู่นะครับ มันก็เลยผลผลิตขนาดนี้นะซึ่ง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 ไปปลูกน้ำหยดไม่มีน้ำหยดที่ไหนก็คงจะไม่มีเท่านี้แหละครับแล้วดูหัวดีครับถ้านับไปดีๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าหัวขึ้น นะครับเดี๋ยวลองเอาตลับเม็ดมาวัดดูครับ
เราเล็งนะฮะหัวที่ยาวที่สุดก่อน
อ่าอย่าที่สุดนะครับ
นะครับผมผมผมมองที่ที่หัวนี้นะฮะ
อ่าโอเคโอเคครับครับครับ
นะครับ ง่ายๆนะครับสามสิบนิ้วนะครับเจ็ดสิบหกเซน
ครับผม เอาหัวนี้ก็ได้
นะครับ
มันจะงอเอาหัว
ดูอีกทีหนึ่งนะฮะดูอีกทีหนึ่งนะครับ แปดสิบสี่เซนนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเลยดีกว่า
อ่าโอเคโอเคอย่างนี้ดีกว่า
นะฮะนะฮะเรามามองกันอย่างนี้ดีกว่า
เอาเส้นผ่านตรงกลางโอเคโอเค ผมช่วยจับเอาด้ามอีกหน่อยอ่าโอเคโอเคได้ละ
ไล่ไล่มาทีละสิบเซนเลยนะครับไล่มาทีละสิบเซนเลยนะฮะ
ครับผม ครับผมอ่าเส้นผ่านตรงกลาง
เหตุผลที่เมตรห้าสิบ
เท่าไหร่ครับอาจารย์
เมตรเจ็ดสิบเซนครับ
เมตรเจ็ดสิบห้าเส้นผ่านตรงกลางเมตรเจ็ดสิบ
ครับ นี่ฮะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะฮะการจะปลูกมันพันธุ์นี้อย่าไปปลูกถี่มากนะฮะถี่มากไม่มีประโยชน์ เปลืองต้นพันธุ์เปลืองค่าใช้จ่ายเปลืองการดูแลรักษานะครับถ้าเราปลูกห่างขนาด ถ้าชาวบ้านจะปลูกสักเม็ดยี่สิบ หรือเม็ดสามสิบคูณเม็ดสามสิบนะฮะผลผลิตมันก็ไม่ต่างกัน แต่เราจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการ ต้นพันธุ์ในการดูแลรักษาในการใส่ปุ๋ยนะครับ
อ่ามันก็เหลือสามอันนี้สามเดือน
อ๋อนี่ต้นนี้ครับนี่
เห็นไหมข้างในมันสูงกว่าข้างนอกอ่ะนะ มันต้องจะเตี้ยแล้วไง ดูมาดูที่